อาจารย์มีทริคง่ายๆนะฮะเขาเรียกว่าอุปอินดีดาวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าเฮ้ย deductive คืออะไรนะฮะ ข้อต่อมานะครับเราก็มาเจอกับความเติบโตของวิทยาศาสตร์ และการศึกษาวิทยาศาสตร์ในสมัยใหม่นะฮะมันคืออะไรกันนะฮะโดยที่ฟรานซิสเบคอนเนี่ยเขาเสนอเกี่ยวกับวิธีการในการหาความรู้นะฮะแบบใหม่ ที่เรียกว่าการศึกษาแบบอุปนัยนะฮะหรือว่า inductive method นะฮะคืออะไรฮะคือการเน้นการแสวงหาความรู้ด้วยการศึกษาค้นคว้าอย่างกว้างขวาง โดยหาข้อสรุปจากทฤษฎีที่พบนะฮะการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์แบบเนี้ยเกิดจากการสังเกตปรากฏการณ์นะฮะเห็นไหมฮะกระบวนการเข้าถึงความรู้เนี่ยเกิดจากการอะไรฮะสังเกต observation นะฮะการสังเกตเนี่ย มันก็มีระเบียบแบบแผนนะฮะซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรฮะมีสมมุติฐานเบื้องต้นมาก่อนนะฮะ หรืออาจารย์มีทริคง่ายๆนะฮะเขาเรียกว่า อุปอินดีดาวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าเฮ้ย deductive คืออะไรนะฮะต่อมาเนี่ย เรเน่เดคาร์ตนะฮะก็เป็นนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสนะเขาก็เสนอวิธีการศึกษาอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าการศึกษาแบบนิรนัยหรือว่า deductive method นะฮะคือเป็นการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเชิงหลักทฤษฎีนะฮะความคิดที่มีเหตุผลเป็นหลักการทดลองในเชิงประจักษ์เนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือในการทดสอบความถูกต้องของหลักการเท่านั้นนะฮะอันนี้เราก็จะชี้ให้เห็นว่า อุปอินดีดาวคืออะไร อุปนัยนะฮะหรือว่า inductive เนี่ย ก็คือเราเน้นการศึกษาแสวงหาความรู้จากการสังเกตถูกต้องไหมฮะแล้วก็เราก็รวบรวมข้อมูลต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นทฤษฎีแล้วก็สรุปข้อมูลเหล่านี้ในทางตรงกันข้ามนะฮะการศึกษาแบบนิรนัยนะฮะหรือ D อาจารย์บอกว่า D ดาวถูกต้องไหมฮะ D ดาวเนี่ยคือการที่เรามีทฤษฎีตั้งต้นอยู่แล้วและเราหาข้อมูลเนี่ยเพื่อมาพิสูจน์ทฤษฎีนั้นว่าความเชื่อเหล่านั้นหรือความจริงเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเห็นไหมครับมันเป็นขั้วตรงข้ามกันระหว่างการศึกษาแบบอุปนัยและนิรนัยแต่มันเป็นพื้นฐานในการแสวงหาความรู้หรือความจริงของเราและของในการวิเคราะห์ทางการเมืองแทบจะทุกอย่างเลยนะถ้าเราสังเกตดูนะครับพอความต่างนี้แหละทำให้มันเป็นพื้นฐานที่ดีในการที่เราจะมีกระบวนทัศน์ในการคิด ในการวิเคราะห์ความจริงทางการเมืองตั้ง2รูปแบบตอนนี้แต่ว่าการวิเคราะห์หรือว่าการศึกษาในรูปแบบอุปนัยและนิรนัยเนี่ยเดี๋ยวเรายังไปมีต่อในอีกวิชา จริงๆแล้วมันเป็นพื้นฐานของแทบจะทุกวิชานะฮะในการศึกษาวิชาระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยการศึกษาแบบอุปนัยและนิรนัยเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญเหมือนกันในการที่เราทำวิจัยนะเพราะมันจะต่อยอดไปถึงการศึกษาแบบอะไรฮะ พอจะนึกภาพออกก็คือเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพนั่นเองนะอันนี้เราจะได้ไปเรียนกันต่อในวิชาระเบียบวิธีวิจัยนะฮะเรามาดูการเติบโตนะฮะที่อาจารย์บอกแล้วก็คือเสนอใน2รูปแบบก็คือ inductive นะฮะ method การศึกษาแบบอุปนัยแล้วก็การศึกษาแบบนิรนัยนะฮะ deductive method นะฮะต่อมานะฮะในด้านประวัติศาสตร์ทางความคิดเนี่ย ความคิดวิธีการศึกษาวิเคราะห์ทางการเมืองและวิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็น2ช่วง นะฮะด้วยเราจะใช้ไทม์ไลน์ของเวลาเป็นหลักนะฮะคือในการสอนของอาจารย์เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบไปบางครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนที่ยึดติดไทม์ไลน์ก็คือเส้นของเวลาเนี่ยจะเป็นตัวแบ่งเหตุการณ์แต่ในบางครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะหยิบเรื่องที่มีความสำคัญมาสอนก่อนนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอีกนะครับโอเคเรามาดูแนวคิดและวิธีการศึกษาวิเคราะห์ทางการเมืองกับวิทยาศาสตร์บ้างนะเขาแบ่งเป็น2ช่วงใหญ่ๆนะฮะ ช่วงแรกก็คืออิทธิพลนะฮะต่อการศึกษาเชิงปรัชญาเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ในคริสตศตวรรษที่ 17 ถึง 18 นะฮะโทมัสฮอบส์เนี่ยเขาได้เสนอว่าอะไรฮะเขาบอกว่ารัฐเนี่ยเป็นร่างกายทางการเมืองนะฮะเราลองนึกถึงว่าตอนนี้ตัวเรานะ body ของเราเนี่ย เป็นเหมือนกับรัฐนะฮะเหมือนกับลักษณะเหมือนกับเป็นร่างกายของมนุษย์นะฮะเราเคลื่อนไหวด้วยพลังของความต้องการหรือดีไซน์นะฮะหรือความต้องการ นะฮะเราขับเคลื่อนด้วยแรงปรารถนาทางธรรมชาติและแรงผลักดันของการกระทำของผู้อื่นนะฮะอย่างไรก็ตามร่างกายของรัฐเนี่ยในทัศนะของเขาเนี่ยก็มีสภาพเหมือนเป็นเครื่องจักรมากกว่าชีวิตเราลองนึกออกใช่ไหมฮะเมื่อเราเป็นเครื่องจักรและเราไม่มีชีวิตเนี่ยแสดงว่าเราไม่มี free will นะฮะเราไม่มีความมีเจตจำนงเสรีเราไม่มีความคิดเราใช้ชีวิตเหมือนเป็นเครื่องจักรนะฮะแม้ว่ารัฐเนี่ยจะมีจิตใจแล้วก็เส้นประสาทเรามองเป็นเหมือนร่างกายนะฮะเหตุผลแล้วก็เจตจำนงก็จริงแต่เขาคิดว่ามันเป็นเหมือนกับการเคลื่อนไหวนะฮะ ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรฮะข้อต่อหรือทำให้การเคลื่อนไหวของรัฐหรือร่างกายเนี่ย smooth ไปนะฮะ อันนี้คือเป็น อิทธิพลของการศึกษาของปรัชญาในช่วงศตวรรษที่ 17 และ 18 นะฮะเขามองว่ารัฐเนี่ยเป็นประดิษฐกรรมของมนุษย์นะฮะที่สร้างขึ้นมาอย่างมีเหตุผลเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างในรัฐรัฐนั้นนะฮะที่กำหนดขึ้นมานะลักษณะการเอาแนวคิดแบบวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์มาอธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองในแบบนี้นะฮะเขาจะเรียกว่าการศึกษาใน ยุคของฟิสิกส์สังคมนั่นเองนะฮะนี่คือเป็นยุคเริ่มแรกในการนำวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์ทางการเมืองนะฮะต่อมานะฮะเราก็มีงานศึกษามากมายที่สนับสนุนสิ่งที่อาจารย์บอกในเรื่องการนำวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์ทางการเมืองนะฮะใน มองเตสเกียเนี่ยเขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับเจตนารมณ์แห่งกฎหมายนะฮะเขาอธิบายว่าอิทธิพลทางวิทยาศาสตร์ในการวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่องในงานเขียนของปรัชญาทางการเมือง ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17-18 เนี่ยนะฮะซึ่งงานของมองเตสเกียตัวเขาเองเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับสถาบันทางการเมืองนะฮะซึ่งอาศัยหลักฐานเชิงประจักษ์นะฮะอย่างที่บอกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์คือได้จากการอะไรฮะ observation หรือการสังเกตเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ไหมฮะจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสังเกตข้อมูลเชิงประจักษ์แล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วก็นำมาพยากรณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะโดยเขาพยายามที่จะนำเอาวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้กับการศึกษาในหลาย ๆ ด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นการจำแนกรูปแบบของรัฐบาลนะฮะหรือการ ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสถาบันต่างๆในการเมืองนะฮะรวมถึงปัจจัยสิ่งแวดล้อมสภาพภูมิอากาศที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นต้นนะซึ่งแนวคิดและอิทธิพลในเชิงนี้นะฮะยังคงดำรงอยู่แล้วก็กลายมาเป็นความคิดกระแสหลักของสังคมในการวิเคราะห์ทางการเมืองเห็นไหมฮะว่าการพัฒนาเนี่ยประเด็นทางความคิดหรือปรัชญาทางความคิดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เข้ามาสอดแทรกนะฮะแล้วก็เข้ามากลายเป็นวิธีคิดกระแสหลักของการวิเคราะห์ทางการเมืองเห็นไหมฮะเราจะศึกษาเราจะรู้ได้ไงเราวันนี้นะฮะในปัจจุบันเราดูข่าวเราเสพข่าวได้จากหลายช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ทีวี YouTube นะฮะ เราจะเห็นสื่อต่างๆมากมายนำเสนอข่าวเข้ามาและเราจะรู้ได้ไงว่าข่าวไหนคือเป็นข่าวที่จริงนะฮะข่าวไหนได้รับความน่าเชื่อถือถูกไหมฮะวันนี้จึงเป็นเหตุผลที่เราต้องจำเป็นเข้าใจพื้นฐานของความคิดของปรัชญาต่างๆเหล่านี้ว่า ข้อมูลเหล่านี้น่าเชื่อถือนะเพราะว่ามันได้รับการพิสูจน์แล้วข้อมูลตรงนี้ถึงได้รับความน่าเชื่อถือเราถึงจะนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการอะไรฮะผลิตนโยบายไปตรวจสอบประเมินผลนโยบายที่รัฐออกไปแล้วว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ เห็นไหมฮะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามามีประโยชน์ในการวิเคราะห์ทางการเมืองนะฮะซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกว่าความคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เหล่านี้ก็ยังคงดำรงอยู่ในสังคมของเราเนี่ยฮะเป็นกระแสหลักจนถึงปัจจุบันเหล่านี้นะฮะถึงอย่างไรก็ตามนะฮะอิทธิพลต่อการศึกษาทางการเมืองหรือการวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์เนี่ยสมัยใหม่เนี่ยก็ได้เริ่มเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 นี่เองนะฮะข้อโต้แย้งต่างๆนะฮะอย่างที่อาจารย์เกริ่นให้ฟังเนี่ยเริ่มปรากฏขึ้น การศึกษาวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นทางออกเดียวของการวิเคราะห์ทางการเมืองนะฮะการศึกษาวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยเริ่มปรากฏได้เห็นเนี่ยวิธีการทางเลือกเนี่ยมีการปรากฏได้เห็นเริ่มจากมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับวิธีการวิทยาศาสตร์เนี่ยที่มีการเสื่อมถอยลงไปนะฮะเสื่อมถอยในที่นี้หมายความว่ามีความคิดใหม่ขึ้นมาท้าทายความคิดเดิมนะฮะ อย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมการศึกษามนุษย์หรือพฤติกรรมมนุษย์ในสังคมเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้ข้อมูลชุดเดียวมาเพื่อมาพิจารณาบุคคลหรือปัจเจกได้เพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่าปัจเจกเนี่ยมีอะไรฮะมีฟรีวิลมีเจตจำนงเสรีของตัวเองนะฮะเลยทำให้เกิดข้อโต้แย้งต่างๆเหล่านี้ขึ้นในสังคมของเรานะฮะ โดยเฉพาะวงการสังคมศาสตร์เนี่ยเริ่มหันมาถกเถียงแล้วก็โต้แย้งประเด็นนี้นะฮะเป็นหลักนะฮะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกเขาเนี่ยจะแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงของปัจเจกมนุษย์ในสังคมนะฮะ มากกว่าการที่จะใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยมาหาคำตอบในวิธีการหรือการวิเคราะห์ทางการเมืองนะฮะ